นี่เรามาดูช่างนี่ ทำผงแม่เหล็กครับนี่ช่างนี่ 7,000รับรองสวยฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว ครับ นี่ครับนี่ครับ สวยสดงดงามตามท้องเรื่อง แล้วก็จับขยอกขยอก ให้มันลงรู เนี่ยหมุน ต้องตั้งบุงตั้งใบไหม
ถ้ามันสวยแล้วครับก็ต้อง
แล้วเขาดูไงว่าสวยไม่สวยดิ
นี่ถ้ามันอย่างนี้ก็คือสวยแล้วครับ
อ่ะ เห็นอะไรอย่างงี้
เห็นเส้น ถ้าเห็นเส้นนี่คือสวยแล้ว
โอ้เนี่ยนะ
นี่จะพอดีเลย
เอาอีกยะ ไม่ต้องใส่ผงชูรสน้ำปลาเพิ่ม
ใช่ อันนี้คือ perfect ใส่แล้วสวยเลย
ใส่แล้วสวยเลยเหรอ
ไหนมันหนาเกินไหมมันบางเกิน
อันนี้เอาของเก่าใส่ ของชุดเก่าใส่
ทำไมอ่ะ
คนละตัวกัน เปลี่ยนเลยก็ได้แต่ว่าต้องเขียนเลยก่อน
ใช่เหรอ
ฮะ
เปลี่ยนด้วยเหรอ
เปลี่ยนเอาอันใหม่ก็ได้แต่ต้องเขียนเรียกไปเขา
อ๋อ
เข้าใจระบบ นี่ไงนี่ไง ดูการล่อนพุงเหล็ก นี่พุงเหล็กทาตัน ล่อนด้วยฝีมือช่างขั้นเทพ นี่ทำอะไรล่อนหรือว่าเปลี่ยนนี่
เอาผมไม่เหล็กเดิม
อ๋อเปลี่ยนเอาซิ่ง
แต่ขึ้นใหม่
ลูกแม่เหล็กเสียครับลูกแม่เหล็กเสียเปลี่ยนเอาซิ่งใหม่ ครับ ครับครับผม ครับ ครับไม่รีบพี่ถ้าได้แล้วค่อยโทรมาบอกผม ได้ครับได้รอตัดก็ได้ ครับ ครับแต่ถ้าส่งวันไหนก็โทรมาบอกก่อนนะจะได้เตรียมเงินไว้ทัน ได้ครับผมครับ นี่ครับนี่ครับทำ ชุดแม่เหล็ก เครื่องสีอาจารย์นี่ดูเส้นซุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว รับรองใส่เข้าไปนี่เหลืองเป็นเหลือง เหลืองมัน เหลืองมันเลยนะ
ขี้ อะไร
คำไม่สุภาพไม่สุภาพขอประทานอภัยครับ อันเก่ามันเป็นริ้วเป็นรอยไปแล้วครับ ใช้ทรหดตดแตก เนี่ยกำลังร่อนอยู่ นี่เรามาดูช่างประกอบกันนี่ ไหนใส่ยางหมูเหล็ก
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องใส่มากใส่น้อยแค่ไหนนี่
200 กรัม
อะ
200 กรัม
แล้วเอาอะไรวัดอะไรตวง เมื่อ
ช่างเรียบร้อยมาแล้ว
ฮะ
ช่างแล้ว
ช่างกับอะไร
ได้
ฮะ
ใส่จมเฟืองใส่จม
มันจะพอ
อ๋อ
นี่เปลี่ยนผมเป็นใหม่แล้วนี่แล้วก็เอาไปลอง ส่วนตัวนี้ก็รอ เนี่ยตัวนี้ก็รอครับรอ52 5230ไม่มีชิป สายรอ นี่ครับนี่ไหม มันต้องถอดออกกว่านี้ครับ รับรองภาพสวยเสมือนจริง ยิ่งกว่าละครนี่ไหมครับ นี่ถอดออกขนาดนี้เลยครับนี่ อย่าไปเพิ่มที่ มันปิวมันปิว เห็นไหมครับนี่ต้องรีดออกให้หมดนะครับนี่ นี่ครับ ภาพสวยง่ายๆด้วยมือคุณครับนี่ครับ ร่อน housing ครับร่อน housing ไม่ว่าจะเป็น เส้นขงเส้นขาวนี่ร่อนเราต้องร่อน ถ้ามาทำใหม่เราก็ต้องร่อนนะครับเพื่อใส่เข้าไป เราจะได้ไม่แกะเป็นรอบที่สองเพราะว่ามันแกะยากๆ นี่ พอทำเป็นเสร็จปั๊บใส่เข้าไปสีแดงเป็นสีแดงครับ ถ้าเกิดว่าใส่แล้วสีแดงเป็นสีน้ำเงินก็นี่ก็ ตัวไปตัวมันครับ
ทำนิ้วมานี่
แดงเหมือนเลือดใส่เข้าไปนี่แดงเป็นแดง เดี๋ยวโดยช่างผู้ชำนาญการ นี่ช่างโสดครับไม่มีแฟนเพราะไม่มีใครเอาครับนี่คนนี้
โอ้ยแก้มนักทำเลย
เห็นไหมไม่มีใครเอาใช่ไหม
บอ
หรือไม่เอาใคร
ไม่โอเคไม่โอเค
นี่ถ้ามันร่อนนี้เจ้าจะเห็นไหมนี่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 เห็นไหม นี่เห็นไหมครับที่เป็นเม็ดนี้ นี่เราจะร่อนออกเดี๋ยวเราจะร่อนออกเราจะร่อนให้ดูครับว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในนี้ ถ้าเราไม่ทำแล้วอาการมันจะมา เดี๋ยวจะร่อนแล้วก็เราจะให้ดูว่าขี้ฝุ่นในผงหลงผงเหล็กนี้มันจะเป็นยังลักษณะหน้าตาไง เอาออกให้หมดครับเสียดายของดีมีน้อย
ไปละ ยัง
เราจะได้กิน เรื่องอย่างเดี๋ยวไม่ลงพอเราลงเหมือนกันนะ
ตั้งก่อนนะเอาตั้งก่อนลองก่อน
ยินหน่อยยินหน่อยยินหน่อย
ลองหู
ไม่
ไอ้ เรื่องดี เรื่องเสียง โอ้ยมันอยู่ที่กัน น้ำก็บ้าเรื่องเลย ป้าเราอ้วนน้องน้ำอ้วนจริงไงนี่ ตกน้ำกุก
ที่ร่อนก็นี่ครับที่ตักประกัด เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่ามีอะไรอยู่ข้างในนี้ ทำไมต้องร่อน อย่างเงี้ย นี่การร่อนมีดูไหมว่าผงแม่เหล็กมีมากมีน้อย
ดูอยู่ครับ
นี่ไงไหมฮะ เนี่ยมันจะไปกากขี้ฝุ่นอยู่ไหมเนี่ยอันนี้แหละที่เราไม่เอา เนี่ยถ้าไม่ร่อนก็ใส่เข้าไปก็ ชิบหายงานงอก ประเทศไทย เนี่ย สัก3 รอบ2 รอบ3 รอบ เห็นไหมข้อออก รับรองใส่เข้าไปสีแดงเป็นสีแดงครับ ถ้าพวกเหล็กไม่มีนี่มันจะลักษณะไหน ถ้าพวกเหล็กไม่พอนี่
ไม่ หมายถึงมีน้อยหรือว่า ไม่มีผงเหล็กเลย
มีน้อยพวกเหล็กขาดพวกเหล็กขาด
นี่คือผงเหล็กมีครับ
ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีมันจะไม่เกาะ
ถ้าไม่มีไก่ควงอ่ะรู้เบื่อ
ถ้าไม่มีไอ้พวก
เวลาร่อนจะเป็นฝุ่นเหรอ
ไม่ฝุ่น
เนี่ย
จะฟุ้งครับ
ถ้าพวกเหล็กไม่มีเวลาร่อนนี้เวลาจับเลยจับขยโยกนี้ฝุ่นมันจะขึ้น
มันจะฟุ้งเลย
สีแดงเป็นสีแดงครับถ้าสีแดงใส่ไปแล้วเป็นสีเหลืองก็ ชิบหายแล้วครับ
มันอยู่ในวันนี้นี่
อันนี้ก็กำลังประกอบครับ รอสักครู่ครับลูกค้าไม่ต้องรีบ
เราไปกินนั่นแล้ว เรื่องอะไร ไปดิ เรารถบ้านเรารถเลยเรา หมอรถบ้าน นี่ไงนิวกล่าวตู้นี่
โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ เจอกันใหม่สวัสดี